สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ กับช่วงแรกของรายการเรานะครับ ช่วงบททดสอบพิเศษนะครับที่จะมาทดสอบความสามารถของเชฟผู้ท้าชิงนะครับ ว่าเขาจะสามารถรังสรรค์อาหารออกมาได้อร่อยน่าทานและชูวัตถุดิบหลักได้โดดเด่นขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะมีความสามารถพอได้เข้าไปท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กหรือเปล่า วันนี้เชฟผู้ท้าชิงเป็นใครนะครับผมเดี๋ยวเราได้เจอเขาแน่ๆแต่ตอนนี้มาพบกับแขกรับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ หมิงค่ะ
สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าบอลมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ น้องปูค่ะ
สวัสดีครับ น้องฟางครับ
สวัสดีครับ อาจารย์จำนงครับ
ใจหาย
ใจหายนึกว่าอาจารย์จะเล่นน้องกับเขาซะแล้วนะครับผม แต่คุณฟางครับผม หลังจากที่ได้มารายการเราแล้วได้กลับไปลอง create เมนูอะไรใหม่ๆบ้างไหมฮะ
จะทำชูโรสครับ ที่
ชูโรสเป็นขนม
ขนมเม็กซิกัน
ขนมเม็กซิกันอร่อยเป็นแป้งนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้บ้านเราก็มีขายเยอะที่เป็นแท่งๆนะโรยด้วยน้ำตาล cinnamon หน่อย ทำไมไม่ทำมาเผื่อ
ยังทำยังไม่อร่อยเลยครับ
ยังไม่อร่อยไว้อร่อยแล้วเอามาซึ่งผมว่าคุณปูก็น่าจะคล้ายๆกันไหมฮะ
คล้ายๆกันเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว ก็จะควบคุมแคลอรี่ด้วยการระวังว่าเราทำอะไรแล้วเราได้รู้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างก็ได้
โอ้โหนี่ไปลึกถึงขนาดนั้นเลย
พี่ยังอยากกินพิซซ่าอยู่เลย
ก็ไม่ได้แปลว่าแบบ
ต้องอาทิตย์นึงก็ต้องมีวันหนึ่งแหละที่ต้องแบบว่าปล่อยแบบว่าอยากกินอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อาจารย์ครับผม
ครับ
แล้วอย่างเชฟผู้ท้าชิงวันนี้ของเราล่ะครับ
เป็นเชฟระดับเหรียญทองของประเทศสหรัฐอเมริกา
โอ้โห แค่มาแต่ละคนนี่เหมือนจะมาฆ่าเชฟกระทะเหล็กของเรานะ
ถูก
แต่ยังไงนะครับผมการแข่งขันนะครับก็ต้องมีการเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมเราต้องมาวัดกันว่าใครเจ๋งกว่ากัน แต่ตอนนี้ไปทำความรู้จักกับเชฟผู้ท้าชิงท่านนี้สักครู่นึงครับ
สุดยอดเชฟ สัญชาติอเมริกัน การันตีความสามารถด้วยเหรียญทองจากการแข่งขัน American Culinary Federation เขาผู้นี้มีนามว่าเชฟอดัมแทนเนอร์ Executive Chef จากโรงแรม Westin Sirie Bay Resort and Spa ภูเก็ตด้วยสไตล์การทำอาหารที่ผสมผสานวัตถุดิบและวัฒนธรรมการทำอาหารจากทั่วโลกที่เรียกว่า Cosmopolitan ทำให้เขาผู้นี้กลายเป็นผู้รังสรรค์อาหารทุกชาติได้อย่างไร้พรมแดน
We're going to be relying on some modern technique as well as, of course, classical cooking with whatever the ingredient is that we get.
และนี่ล่ะครับเชฟอดัมแทนเนอร์เชฟผู้รอบรู้เรื่องวัตถุดิบและวัฒนธรรมการทำอาหารจากทั่วโลกผู้ที่พร้อมจะมอบความพ่ายแพ้ให้กับเชฟกระทะเหล็กในวันนี้
I would not be here if I'm not going to win.
สุดยอดจริงๆ น่ากลัวนะครับวันนี้เนี่ยต้องคอยจับตาคุณดูกันให้ดีเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไปพบกับเขาเลยครับเชฟอดัมแทนเนอร์ครับ
สวัสดีครับ
แต่ละคนบอกว่าแหมผมพามาที่สะใจทุกที
ภูมิใจด้วยเนี่ย
ผมภูมิใจมากครับเชฟที่ผมพามาผู้ท้าชิงนะครับเชฟอดัมแทนเนอร์นะครับแชมป์เหรียญทองจากสหรัฐอเมริกาจากสถาบัน American Culinary Federation
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงๆ
วันนี้นะครับเขาจะมาโชว์ฝีมือกับอาหารที่เขาถนัดมากนั่นก็คืออาหารในแนว Cosmopolitan นั่นเองครับผมซึ่งอาหาร Cosmopolitan นะครับจริงๆแล้วก็คือเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของวัตถุดิบจากทั่วทุกมุมโลกนำมาปรุงเป็นอาหารอะไรก็ได้เพราะว่าเขาสามารถทำได้ทั้งอาหารไทยจีนอิตาเลียนอินเดียเวียดนามญี่ปุ่น
นั่นไง
โอ้โหเพราะฉะนั้นวันนี้เชฟกระทะเหล็กหนาวแน่กับการนำวัตถุดิบต่างๆมาปรุงอาหารในวันนี้ครับ
สุดยอด
สุดยอดจริงๆขอบคุณพี่โน่มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาคุยกับทางเชฟอดัมกันสักนิดหนึ่งนะครับผม Being such an experienced chef as yourself, traveled all over the world, gathered so many experiences. What does it take to be a great chef?
Winning my gold medal, I was in a similar situation where I was asked to cook with ingredients maybe that you don't know exactly what they are. You have to be creative, you have to work on your feet.
Right.
And fortunately, when I won my gold medal from the American Culinary Federation,
เขาบอกว่าทุกการแข่งขันของเขาที่เขาไปแข่งขันมาเนี่ยนะครับผมก็ไม่ต่างอะไรจาก Iron Chef ที่เขาบอกว่าโจทย์คุณไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นความกดดันนี่มันยิ่งสูงมากและการที่เขาได้เหรียญทองนั้นมาเนี่ยก็คือจากการฝึกซ้อมนะครับผมการทำอาหารแบบว่าอย่างด้วยความรักและยากลำบากนะครับผม
I had a master chef who told me it was one of the best dishes he's ever tasted, so I'm very proud of that moment.
ว้าวแล้วเขายังบอกอีกว่าหนึ่งในคณะกรรมการที่ชิมอาหารของเขาในวันนั้นที่ให้เหรียญทองเข้ามานะครับเป็น Master Chef ของสหรัฐอเมริกาแล้วบอกว่าจานอาหารนั้นที่เขาทำนะครับผมเป็นหนึ่งในจานอาหารที่อร่อยที่สุดที่ Master Chef คนนั้นเคยได้ชิมครับ Congratulations for that, for the gold medal. In Iron Chef Thailand, we have before the competition round, you're well aware that you're going to be facing like the challenge, right? To prove your skills and your art of cooking.
Yes, yes, yes.
Are you ready for it?
I'm very ready, ready to go.
Alright. เอาล่ะแล้วคุณอดัมนะครับเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเชฟอดัมผู้ที่นะครับผมรอบรู้เรื่องราวของวัตถุดิบและวัฒนธรรมจากทั่วโลกเนี่ยจะสามารถพิชิตโจทย์พิเศษอันนี้ได้ไหมครับ
การทดสอบแบบ Secret Ingredient กับ 3 วัตถุดิบปริศนา การทดสอบนี้เชฟผู้ท้าชิงจะต้องรังสรรค์อาหาร โดยได้รับโจทย์วัตถุดิบปริศนาที่ทางรายการกำหนดให้จำนวน 3 อย่าง เชฟจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการปรุงแต่ง และต้องชูรสวัตถุดิบปริศนาทั้ง 3 อย่าง ภายในระยะเวลา 30 นาที
และบททดสอบพิเศษของเราในวันนี้นะครับก็คือ Secret Ingredient 3 วัตถุดิบปริศนาครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่านะครับเชฟอาดัมนะครับจะได้รับนะครับผม3วัตถุดิบปริศนานะครับผมมาเป็นวัตถุดิบที่เขาจะต้องนำมารวมกันมารังสรรค์อาหารออกมา1จานที่ครบไปด้วยนะครับรสชาติที่อร่อย หน้าตาน่ารับประทานและชูวัตถุดิบทั้ง3ชิ้นนี้นะครับผมออกมาให้ได้มากที่สุดครับผมเพราะฉะนั้นขอเชิญวัตถุดิบปริศนาชิ้นแรกเลยครับ มาแล้วครับสำหรับวัตถุดิบปริศนาชิ้นแรกนะครับผมมันคืออะไรครับน้องซาร่าครับ
วัตถุดิบชิ้นแรกของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือนมควายจากประเทศอียิปต์นั่นเองค่ะ
วัตถุดิบแรกมาไกลจากประเทศอียิปต์กับนมควาย ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ท้าทายไม่ใช่น้อยเลย ต้องมาลุ้นกันว่าเชฟจะใช้นมควายมาทำเป็นเมนูอะไร ติดตามกันครับ
ไม่ต้องตกใจพี่ นมควายจากประเทศอียิปต์จริงๆแล้วเนี่ยนมควายเขาเอามาทำอาหารเยอะ
ใช่ค่ะแต่สำหรับนมควายที่ชาวอียิปต์นิยมรับประทานกันมากที่สุดนะคะก็คือนมควายจากควายนมพันธุ์มูร่านั่นเองค่ะแล้วนมควายมูร่านะคะนิยมรับประทานกันมากกว่านมวัวเนื่องมาจากสารอาหารเนี่ยมีมากกว่ารวมไปถึงรสชาติที่เข้มข้นกว่านมวัวและที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นคาวค่ะ
So you ready for the second one?
I am. Bring it on.
โอเคครับเชิญวัตถุดิบปริศนาชิ้นที่2ครับ
แม่เจ้าเว้ย
มาแล้วครับนี่คือน้องเมย์นะครับผมมาพร้อมกับวัตถุดิบปริศนาที่2ของเรามันคือ
พริกบุตจอโลเกียหนึ่งในพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกค่ะ วัดโดยหน่วยความเผ็ดร้อนเนี่ยเป็นแบบสโควิลนะคะ มีค่าสูงถึง 1,001,034 สโควิลนั่นเองค่ะ มากกว่าพริกของไทยถึง 20 เท่าค่ะ
คือจริงๆแล้วพริกไอ้บุจโลเกียเนี่ยนะครับเวลากัดเข้าไปทีแรกคุณจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเผ็ดเท่าไหร่นะครับเวลากัดไปมันจะค่อยๆค่อยๆเผ็ดขึ้นเรื่อยๆครับแล้วมันก็จะร้อนคือซึมซาบไปถึงคอถึงท้องจนคุณนี่เหงื่อแตกกินเข้าไปเยอะถึงขั้นต้องถอดเสื้อครับ
ผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าพริกนี้เนี่ยจัดว่าเผ็ดที่สุด
ผมว่าพริกไทยยังไงบ้านเราเนี่ยเผ็ดกว่าพริกประเทศอื่นๆครับ
เพราะฉะนั้นของแบบนี้เนี่ยผมว่ามันต้องมีการพิสูจน์นะจะได้ไขข้อข้องใจใช่ไหม
ถูกครับ
วันนี้ครับพี่บอลครับผมมีมาให้พี่พิสูจน์แน่นอนแต่ไม่ใช่เฉพาะพริกไทยนะเอาพริกที่เขาจัดว่าเผ็ดที่สุดของโลกเนี่ย
ครับผม
มาแข่งกันเลยดีกว่าว่าอันไหนจะเผ็ดกว่ากัน
ผมจะชิมทีละประเทศกัดแบบโป๊ะแล้วยิ้ม ยิ้มให้กล้องดูโป๊ะ
เพราะเป็นคนทานเผ็ดมากอยู่แล้ว
ปะโถ
มั่นใจ มั่นใจเชิญเราพริกนั่นออกมาเลยครับ
ตัวนะ
มาแล้วครับผมพริกนะครับผม5อย่างด้วยกันนะครับ แน่ใจนะพี่ว่ายังรับคำท้าอยู่
ผมรับคำท้าแต่ว่าพี่คิดให้ผมกินคนเดียวเหรอครับ ผมขอท้า กินคู่กับคุณสเตฟาน
ไปฟานโอ้โหสปอร์ตแมนจริงๆนะครับผมมา โอ้ย และนี่ก็คือพริกทั้ง5อย่างนะครับผมที่อยู่ข้างหน้าพี่บอลเนี่ยนะครับผม
ครับผม
ได้แก่พริกอะไรบ้างครับซาร่าครับ
พริกชนิดแรกนะคะคือพริกชี้ฟ้าสดค่ะค่าความเผ็ดนะคะอยู่ที่ 20,000 สโกวิลค่ะ
เอาละครับพี่บอลครับคุณสเตฟานครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมลองชิมได้เลยครับผม
พร้อมครับ
นี่
โอ้โห โอ้โห
ก็ไม่เผ็ดเลยครับ
ไม่เผ็ดเลยถ้าไม่เผ็ดงั้นตอบไปเลยดีกว่าพริกขี้หนูครับ
ครับ
ค่าความเผ็ดของพริกขี้หนูสดอยู่ที่ 50,000 สโควิลค่ะ
คนละเม็ดคนละเม็ดพอ
มาคนละเม็ดไปปลายพอเชื่อผมเถอะคุณ
ไปปลายพอเดี๋ยวอีกสองตัวหลังก็หนักครับ
ใช่ ยังต้องทำงานยังต้องรับผิดชอบกันอีกเยอะนะครับเป็นไงครับวันนี้ครับพี่บอลครับ
เฉยๆครับพี่
ผมว่าผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ยังเฉยๆอยู่
เฉยๆ
ผมไม่อยากไปนี่แล้ว
แต่พี่ฟานเราไปแล้วนะครับตอนนี้ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นอยู่ในเครือเอเชียหน่อยพริกไทยนะชี้ฟ้าพริกขี้หนูพริกเหลียงอันที่สี่นี่พริกเม็กซิกันนะครับหรือว่าฮาบาเนโร
ค่าความเผ็ดอยู่ที่ 350,000 สโควิลค่ะ
ลองดูแต่กินกันอย่างระมัดระวังนะครับผม
ไปปลายพอครับคุณบอล
เอาแค่แบบว่าพอชิมนะครับ
ผมต้องสู้
อ้าว
อ้าวกิน
ไม่เอา เป็นไง
เผ็ดแล้วเหรอ
เผ็ดไหมพริกไทยเผ็ดกว่าเหรอ
เฉยมากเลย
จริงหรือเปล่า
นี่เผ็ดสุดๆแล้วเท่าไหร่นะเท่าไหร่
350,000
350,000
ผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะคุณบอล
มันจะค่อยๆมาผมมันจะค่อยๆมา มันจะค่อยๆมา
ผมบอกแล้วมันค่อยๆมา
สำหรับพริกเม็กซิกันนะครับ
โอ้โห
มันจะเป็น after taste ครับคุณเคี้ยวนี่ไม่รู้สึกอะไรแต่พอคุณกลืนเข้าไปเท่านั้นแหละครับผมมันจะย้อนกลับมาหาคุณหมดเลยครับ
แค่พริกเม็กซิกันฮาบาเนโรที่ถือว่าเผ็ดเป็นอันดับ2คุณบอลกับคุณสเตฟานถึงกับลนลานแล้วจะทานพริกบุจโจโลเกียซึ่งเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกจากอินเดียไหวไหมล่ะครับ
ถ้างั้นอันสุดท้ายเลย บุจโลเกียเขาบอกว่าเผ็ดนะครับผม1ล้านสโคเวลนะครับผมซึ่งก็คือเผ็ดกว่าพริกไทย20เท่า
เอาแบบกระดกกักกักกักไหม
เดี๋ยวนะครับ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 ผมว่าอย่าลองดีกว่าครับอันตรายผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมครับนั่งอยู่ตรงนี้แล้วใช้ไอ้ปุจโลเกียเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้คุณอดัมเป็นคนทำให้เชฟอดัมเป็นคนทำให้ทานดีกว่าว่าเขาจะทำอะไรกับมัน
ก็ลองกันดู
เอานี่ทำไมห้ามของกินแล้วโอเคโอเคโอเคถือว่าห้ามโอเคโอเคโอเค
ไม่เราลองแค่
เอาล่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณบอลคุณสเตฟานด้วยครับขอบคุณครับ Our second secret ingredient is the Bhut Jolokia chili from India. Have you came across it?
Yeah, this is an interesting choice. It's one of the hottest peppers in the world.
Right.
So now it's starting to get very interesting. I'm curious for the third ingredient now.
Alright. ตอนนี้เขาอยากเห็นวัตถุดิบปริศนาชิ้นที่3นะครับ เพราะฉะนั้นขอเชิญวัตถุดิบปริศนาชิ้นที่3ครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอด มาแล้วครับมีเขี้ยวมาเลย
วัตถุดิบหลักชิ้นที่ 3 นะคะ คือจระเข้ขนาด 1.8 เมตรค่ะ ที่นิยมนะคะทานกันอย่างมากในประเทศจีน
เจอวัตถุดิบชิ้นที่ 3 ที่ข้ามฟากมาจากทั้งฝั่งเอเชีย แล้วแบบนี้เชฟอดัมจะสามารถนำวัตถุดิบจาก 3 ขอบโลกมารวมเป็นเมนูอาหารในสไตล์ cosmopolitan อย่างที่พูดได้หรือไม่ ต้องมาลุ้นกันล่ะครับ
และนี่ก็คือ3วัตถุดิบปริศนานะครับผมที่เชฟอาดัมนะครับผมจะต้องมาผสมผสานกันทำอาหารออกมาเป็น1จานให้เราทุกคนได้ชิมกันเพื่อโชว์ความสามารถของเขานะครับผมว่าสุดยอดขนาดไหน So what's the concept of this dish that you're going to be cooking for us?
Well, we're going to continue on with the cosmopolitan concept that we discussed earlier, and I'm going to make a tempura crocodile lollipops with the edamame pea puree and chili caramel sauce.
โอเค สุดยอดครับผมเขาคิดได้เร็วมากผมถามเขาว่าคอนเซปต์นะครับผมของอาหารจานนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเขาก็บอกว่าแน่นอนครับก็จะเป็นในสไตล์ที่เขาถนัดนั่นก็คือ Cosmopolitan นะครับและเมื่อกี้ผมฟังชื่อเมนูของเขาแล้วนะครับผมน่าสนใจมากๆครับมันคือ อมยิ้ม เทมปุระจระเข้กับซอสถั่วและญี่ปุ่นและพริกอินเดียคาราเมล สุดยอดจริงๆ คือ Ready? You may go.
ตอนนี้ก็มาที่จระเข้แล้วครับ นะครับ โอ้โหสุดยอด บอกจริงๆแล้วคือเขาจะใช้ส่วนหางเพราะว่าเป็นส่วนที่เนื้อนุ่มที่สุด นะครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็เสียดายไม่อยากจะ หั่นไปแต่ส่วนหางก็เลยจะหั่นทุกอย่างไว้ให้มันเรียบร้อยให้เป็นส่วนของเขา
เนื้อเป็นไงเหมือนเนื้อไก่ไหม
ปกติเหมือนเนื้อไก่ครับ
เหรอกลิ่นมีกลิ่นแบบ
ครับ
ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับเนื้อของหางจระเข้นะครับก็ เริ่มจะออกมาแล้วนะเรียบร้อยครับผม
ว้าว
Once you learn how to butcher any kind of an animal, as long as you know the bone structure, it's quite easy to do it.
เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับสำหรับทุกสัตว์นะครับผมกับการทำอาหารเวลาที่เราจะต้องทำสัตว์อะไรสักอย่างเอาเนื้อเขาออกมาเนี่ยถ้าเราได้เรียนรู้ถึงเรื่องแบบสรีระร่างกายและกระดูกของเขาอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ยาก
แต่ดูอย่างนี้น่ากินแล้วนะ
ใช่ถ้าไม่เห็นหัวจระเข้นี่โอเคเลยนะ
โอเคตอนนี้ก็หั่นเป็นลูกเต๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่อย่างนี้น่ากินนะ
เหลือเวลาอีก20 นาที
โอเค 20 minutes left ผ่านไปแล้ว10 นาทีนะครับ
นี่
My passion for cooking, right?
ย่างก่อนครับ
ครับตอนนี้นะครับก็เป็นวิธีการ เผาพริกล่ะนะครับผมเป็นการย่างพริกนะครับเขาไปเผาแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะ
แล้วก็แช่ง เอากลิ่น
ให้กลิ่นหอมออกมาแล้วก็เอาความเผ็ดเนี่ยออกไปด้วยนะครับผม
อ๋อ ครับ
Seeds got to come out.
The seeds got come out, you're not using the seed, right? Because that's like the hottest part.
No,
That's the hottest part, right?
this is the hottest part.
Yeah, ก็เอาเม็ดออกไปนะฮะ
เอาความเผ็ดสุดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็สังเกตไหมครับว่าเขาใช้ถุงมือเลยเพราะว่าเขากันความ
ใช่ครับ ครับ นี่ก็คือเพสนะครับก็คือเป็นการบดให้ ละเอียดนะครับที่สุด โอเคตอนนี้นะก็จะเริ่มมา
เหลือเวลาอีก 15 นาที
โอเค 15 minutes left
โอ้โห ทันเหรอ
15 นาที
จะทันไหมอ่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงนมควาย
นมวู้เอ้ยนมควาย
อียิปต์แล้ว
Egypt milk.
อ่าฮะ Egypt milk ตอนนี้นะครับผมก็กำลัง ปั่นถั่วแระนะครับผมผสมถั่วลันเตาแล้วก็ใส่นมเข้าไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ทำคาราเมลแล้วครับน้ำตาล
โอ้กลิ่นคาราเมลอร่อยอ่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับผมว่าอาหารที่คุณจะได้รับประทานนี่นะจากเชฟระดับเหรียญทองนะครับจากสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ใส่พริกเข้าไปแล้วนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะใส่พริกแค่นี้มันเผ็ดได้
ใช่
เหลือเวลาอีก5 นาที
5 minutes left เหลือเวลาอีก 5 นาทีครับ ครับตอนนี้ก็เอาเนื้อจระเข้นะครับไปคลุกในแป้งเทมปุระที่ผสมฟองเบียร์เข้าไปซึ่งจะทำให้แป้งเนี่ยฟูเบาแล้วก็กรอบยิ่งขึ้นนะครับ
ลงไปทอดแล้ว
ธรรมดาถ้าเกิดคนญี่ปุ่นก็จะผสมน้ำโซดา นะครับผมน้ำโซดาแต่ว่านี่เป็นผสมเบียร์ นะครับ จัดจานแล้ว ครับ
อาร์ตมาก
ดูครับทุกอย่าง จัดจานด้วย เสียบไม้
น่ารักไปเลย
เขาได้แบบว่าดัดแปลงนะครับการคลุกแบบ cosmopolitan ของเขานะฮะดูสิครับออกมาเป็นเมนูที่
น่ากิน
น่ารักน่าทานมากๆตอนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะให้เชฟนะครับผมจัดจานที่เหลือให้เสร็จทั้งหมดนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาชิมกันว่าฝีมือของเขาเนี่ยสุดยอดขนาดไหนสักครู่เดียวครับ
ว้า ว
เสร็จไปแล้วครับกับการทดสอบแบบ Secret Ingredient 3 วัตถุดิบปริศนาที่นำวัตถุดิบ 3 ชนิดมาทำเป็นเมนูอาหารภายในเวลา 30 นาที จนได้เป็นเมนู อมยิ้มเทมปุระจระเข้กับถั่วแระญี่ปุ่นบดและซอสคาราเมลพริก เนื้อจระเข้เคล้าเครื่องเทศ ชุบแป้งทอดให้กรอบ เสิร์ฟเคียงถั่วบดปรุงรสด้วยนมควายรสละมุน ราดด้วยซอสคาราเมลพริกรสกลมกล่อม เป็นเมนูความอร่อยที่ประสานรสชาติเพื่อตอบโจทย์ได้อย่างครบทุกอรรถรส
และที่เห็นอยู่นะครับผมก็คือสไตล์การทำอาหารแบบ Cosmopolitan นะครับผมซึ่งพอมาเป็นเมนูแล้วเราก็ยังงงกันอีกว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วนะครับผม ชิมกันได้เลยครับ ฟานครับเป็นไงครับ
คือมันยากมากปกติถ้าสมมติเราทำอะไร
ใช่
มันจะมีส่วนผสมอย่างหนึ่งที่เราจะคิดว่ามันมีอยู่ตลอดเวลาแต่อันนี้คือเราไม่ได้รู้สึกว่ามันมีส่วนผสมนั้นเลยเรารู้สึกเหมือนมันมีแค่รวมกันเป็นอย่างเดียวที่อร่อยซึ่งมันทำยากมากผมว่านะคนที่ทำอาหารนะ
ใช่ครับผม พี่ปูครับ
ปูชอบตรงที่คาราเมลกับพริกค่ะพริกมันจะมาตอนท้ายๆค่ะพอชิมแรกๆมันจะหวานก่อน แล้วมันก็จะมี kick ตอนท้ายที่ทำให้แบบอร่อยมันจะแก้เลี่ยนไอ้ตรง pea puree กับเนื้อจระเข้ที่มันทอดอยู่อร่อยค่ะ
ครับผม น้องหมิงกับน้องหมิง
คือหมิงว่าความคิดเขาสุดยอดอะค่ะ ถึงแม้ว่าคนที่ไม่เคยชอบทานของแปลกอย่างเงี้ย อย่างขนาดหมิงเองเห็นทั้งตัวจระเข้ยังอยากจะทานมัน เพราะว่ากัดไปคำแรกรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเนื้อแปลกๆที่เราเคยทานอย่างเช่นเนื้อนกกระจอกเทศยังมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดยอด
Okay. The battle round is coming up. I'm sure you're going to bring your best game. Is there anything personal that you would like to say to our Iron Chef?
I want to let him know that now I'm rolling up my sleeves. The practice is over. Okay? It's time to go to work. I'm here to win. You need to accept my challenge.
รับคำท้าของเขาไว้ด้วยครับ เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย สักครู่เดียว